คุณเคยเห็นภูเขาไฟที่หลับมานาน ตื่นขึ้นมาครั้งแรกในรอบเกือบ หมื่นสองพัน ปีไหม เหตุการณ์หายากแบบนั้นเพิ่งเกิดขึ้นจริง ที่หุบเขาริฟต์อาฟา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเอธิโอเปีย หนึ่งในพื้นที่ธรณีวิทยาที่พลวัตที่สุดในโลก ภูเขาไฟไฮลีกุบบี ชื่อที่หลายคนไม่เคยได้ยิน แต่กลับสร้างเสียงสะเทือนระดับทวีปเมื่อมันปะทุขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ควันและเถ้าภูเขาไฟพุ่งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้ากว่า สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตร สูงพอที่จะเห็นได้จากหลายประเทศรอบทะเลแดง และลอยข้ามไปไกลถึงเยเมน โอมาน อิหร่าน ปากีสถาน และอินเดีย สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตกใจ คือภูเขาไฟลูกนี้ไม่เคยปะทุมาตั้งแต่สมัยโฮโลซีน ยุคที่เริ่มเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน นานเกินกว่ามนุษย์จะเคยบันทึกประวัติศาสตร์ใดๆเกี่ยวกับมัน Planet Labs เปิดเผยภาพดาวเทียมที่แสดงให้เห็นเถ้าภูเขาไฟขนาดมหึมาเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ศูนย์ให้คำปรึกษาเถ้าภูเขาไฟในฝรั่งเศสรายงานว่า การปะทุหยุดลงในช่วงเย็นวันเดียวกัน แต่เถ้ายังคงลอยอยู่บนชั้นบรรยากาศที่ระดับความสูงราว สามพัน เมตร แม้จะไม่มีผู้เสียชีวิต แต่ผลกระทบก็หนักหนาไม่น้อย หมู่บ้านหลายแห่งถูกเถ้าถ่านปกคลุมจนปศุสัตว์ไม่สามารถออกหาอาหารได้ และในแถบนี้ผู้คนยังคงพึ่งพาการเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก มันคือผลกระทบที่ค่อยๆกัดกินชีวิตประจำวันอย่างเงียบๆ ชาวบ้านบางคนเล่าว่าตอนเกิดการปะทุ พวกเขาได้ยินเสียงดังเหมือนระเบิด และเห็นคลื่นกระแทกพุ่งขึ้นไปบนฟ้า ภาพในวิดีโอบนโซเชียลก็ยืนยันว่ากลุ่มควันนั้นมหาศาลจริงๆ ภูเขาไฟไฮลีกรุ๊ปบีตั้งอยู่ในใจกลางรอยแยกอาฟา บริเวณที่แผ่นเปลือกโลกสามแผ่นมาบรรจบกัน แอฟริกา อาหรับ และโซมาลี มันคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดความปั่นป่วนของเปลือกโลกที่ทรงพลังที่สุดบนโลก นักภูเขาไฟวิทยาไซมอนคานย้ำว่าการปะทุครั้งนี้เป็นหลักฐานสำคัญว่าภูเขาไฟที่เราคิดว่าสงบ อาจมีพลังซ่อนอยู่เสมอ
และบางครั้งมันก็เลือกที่จะตื่นขึ้นมาในวันที่ไม่มีใครคาดคิด
ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังจับตาดูพื้นที่นี้อย่างใกล้ชิด เพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างของเปลือกโลกใต้รอยแยกอาฟา และเพื่อประเมินความเสี่ยงของภูเขาไฟเงียบอีกหลายพันลูกทั่วโลก เพราะในโลกที่เราอาศัยอยู่ สิ่งที่หลับไปนานที่สุด อาจเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเมื่อมันตื่นขึ้นมา Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องง่ายๆเหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์